สองเลขใบ cer GIA แหวนคุณผู้หญิงนะคะ เลขใบ cer ค่ะ 6455050968 นะคะ
โอเค
เห็นไหม
เห็นจ้ะ ครบแล้วเมื่อกี้
โอเคนะ แล้วก็ของคุณผู้ชายนะคะ มีซูมยัง
เห็นชัดมาก
ของคุณผู้ชายนะคะ 7373640250 ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบ cer GIA นะคะ ทั้งสองใบนะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะมีใบรับประกันร้าน คุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงกับแหวนแถวนะคะ ใส่ไว้ดีแล้วกันเนาะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ